พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้แม่หมายอุดรพาพี่น้องมาเลาะป่าจ้าพี่น้อง วันเสาร์จ้า หลังจากซื้อของซื้อหยังเรียบร้อยเนาะ พามาเลาะป่าเล่นจ้าพี่น้อง พาเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังในคลิป แม่หมายอุดรก็ฝากขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆนำแหน่เด้อพี่น้อง คลิปก็บ่ปังนำเขาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปรับชมรับฟังในคลิปจ้าว่าพ้อเห็ดหยังเนาะ <laughs> เฮ้ย กีฬามานั่งรอใครตรงนี้เนี่ย ฮะ กีฬามานั่งรอใคร มานั่งรอแม่นะลูก เดี๋ยวจะเล็กกะลี่นะ เดี๋ยวรอเล็กกะลี่นะ พี่น้องนี่จ้า บอมแบสุกแล้วแม่พี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง เอ้า บ่น่าเชื่อบอมแบสุกเนาะ เห็นพี่น้ำแล้วถ่ายลงอยู่ บอมแบ เม็ดน้อยๆพี่น้อง มึงแน่พี่น้อง อันนี้ก็สิหว่านใส่ปากเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ทางอื่นเพิ่นหน่วยใหญ่ๆจ้า ทางนี้น้อยๆ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ บอมแบ บอมแบ หาของป่ากินละพี่น้อง บ่ได้เห็ดก็ได้เนาะ ถ้ามันบ่ได้เข้าไปเบิ่งเบิดจ้า หัวก็มาฮอดตีนเขา มาพอพี่น้อง เก็บบักบอมแบพี่น้อง บอมแบออกจ้า บอมแบ มุมใส่ปากพี่น้อง บอมแบ หวานพี่น้อง น้ำส้มมันหวานจ้า บ่ได้เบิ่งหนอนเลยพี่น้อง ตาบ่เห็นหุงหว่านใส่ปากเลย สงสัยสิหยำหนอนแตกก็บ่รู้นะ เปียเต็มเลยพี่น้อง พี่น้อง ย่างขึ้นเขามาก็มาพ้อเห็ดจ้า แต่บ่แน่ใจ มันเห็ดชำปิญองบ่ล่ะจ้า แต่ว่าถ้าชำปิญองมันสินั่นนะ จะบ่กล้าจับจ้าพี่น้อง มากับกีฬาคือเก่าจ้าพี่น้อง จ้า กีฬามัน แต่มันชำปิญองมันสิเป็นไต้ดอกมันสิ บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่น คล้ายๆอยู่นะ บ่แน่ใจจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเห็ดเผิ้งกันจ้า พี่น้อง ย่างเข้ามาสิเห็นวังบอมแบจ้า มาพ้อเห็ดหน้าแหล่หน้าดินพี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย งามๆ เลยจ้า หอมมากเลยพี่น้อง หอมขี้ดินจ้า โซกๆ มันๆ แล้วจ้าพี่น้อง ได้แล้วเห็ดหน้าแหล่งามๆ พร้อมจ้ามื้อนี้ บ่คือคลิปพุ้น สุดยอดเลยจ้า ทันหนอนจ้างวดนี้ <laughs> มาก่อนหนอน บ่มาบ่ทัน มาบ่ทันหนอนพี่น้อง มาก่อนหนอนงวดนี้ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้จ้า เบิ่งแม่หมายอุดรมาพ้อหยังพี่น้อง เพีย เห็ดอันหูหนูพี่น้อง ฝนตกดีหลาย เห็ดหูหนูออกจ้า อยู่ต้นอันหยังก็ โฮลูเดอร์นี่ล่ะจ้าพี่น้อง พอดีได้ใส่ต้มจืดเลยจ้า พี่น้องเบิ่งจ้า <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าสิบ่ออกหรอแม่ คิดว่าสิบ่พ้อ ยังพ้ออยู่นะจ้าพี่น้อง น้อง ปุ่น <laughs> ขี้หลาพี่น้อง ฝนมันตกเนาะพี่น้อง มื้อนี้งามๆ ใหญ่ๆ เลยจ้าพี่น้อง สุดยอดจ้าพี่น้อง ซุมตากแห้งไว้ก็สิเอาไว้แห้ง ให้มันแห้งอยู่เนาะ เอาได้ไปไหม ฝนตกคักอีหลีเด้อพี่น้อง แบบว่าย่างบ่ได้เลยนะจ้าพี่น้อง เป็นอาทิตย์เลย หมานจ้าพี่น้อง มื้อนี้หมานพี่น้อง เห็ดหูหนู <laughs> บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นเชื้อมันจ้าพี่น้อง เห็ดหูหนูก็มีประโยชน์เด้อจ้าพี่น้อง แต่สำหรับผู้สูงอายุกินเวลาตอนเย็น ให้ระวังจ้า เพราะว่าปอดมันจะชื้น อู้ ดอกใหญ่ๆ มันงามตันๆ เลยพี่น้อง ผัดวุ้นเส้นก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มึงเนี่ยพี่จ้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อมันต่อไปจ้า จ้าพี่น้อง เราไปเบิ่งต่อเนาะว่าสิพ้อหยังอีกจ้า น้องเห็นบ่จ้า ฝนตกดีหลาย ฉันบ่รู้ว่าเห็ดอันนี้เป็นเชื้อเห็ดอีหยังพี่น้อง อาจจะเป็นเชื้อเห็ดเผิ้งหวานของปีกายนี่ หรือว่าเชื้อเห็ดอันเฮกเซโรลิงพี่น้องนี่ นี่เห็ดเผิ้งแม่มดพี่น้อง เต็มเลย ฉันเข้ามาป่าเห็ดเผิ้งหวานน่ะจ้าพี่น้อง ปิดไว้เนาะ ให้มันเกิดจ้า น้องมาจอบอีกเทื่อนึง อันนี้ก็แม่นเชื้อเห็ดอีกจ้าพี่น้อง จักเชื้อเห็ดหยังจ้า พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ โอ้ จะมาพ้อเห็ดอัน Goldröling พี่น้อง Goldröling พี่น้อง หยอกใหญ่ยักษ์จ้าพี่น้อง เบิ่งเพีย นิ้วโป้งแม่หมายอุดร เดี๋ยวเด้อ มันอยู่ข่อยพี่น้อง เดี๋ยวจ้า นี่จ้า มันอยู่ข่อยจังซี่แหม อู้ ดอกใหญ่คัก ฝนตกซุ่มไงพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ คือมีสองดอกวะ นี่ละ ดอนนี่ละพี่น้อง อู้ พุ่นเห็ดซุ่มหนึ่ง จักมันเห็ดหยัง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง นี่ละดอนนี้ฉันเคยได้เห็ดอัน Goldröling พี่น้อง ฉันเห็นคนอันไทยในเยอรมันนี่แหละเพิ่นมาเก็บ เพิ่นถ่ายลงยูทูบอยู่จ้า โอ้ นั่นเด้สองดอกนะพี่น้อง เห็นสองดอก ดีใจแล้วลงมาพี่น้อง บ่เห็นนะเมื่อกี้ บ่มันเหยียบแป้นแอบแตบบ่พี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่ง กำลังออกจ้าพี่น้อง ฉันมักเห็ดอันนี้พี่น้อง ฉันว่ามันแซ่บดีจ้า ฉันว่ามันแซ่บดีเนี่ย พี่น้อง ถ่ายไปเฮ็ดรูปปกจักหน่อยนะเนาะ จ้า นี่พี่น้อง เก็บด่วนๆเลยจ้า แซ่บพี่น้อง เห็ดอันเนี้ย อู้ย แสดงว่าเห็ดเชื้อว่างหั้นที่พี่น้องเบิ่งเชื้อมัน ที่เห็นว่างอันหั้นก็สิแม่นเชื้อเห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง ที่เฮาเห็นว่างหั้นเนาะ ต่อจากนั้นพี่น้องเนี่ย อุ้ย อ่อนๆจ้าพี่น้อง ดอกนี่บ่เมืองอันนี้พี่น้อง แฮงใหญ่คัก ฉันมักอันนี้ เห็ดอันนี้มากเลย แกงหื้อลื่นคืออัน เห็ดอันหยังเกาะ เห็ดอัน เห็ดหยังเกาะพี่น้อง เห็ดบ้านเฮา เห็ดละโงกจ้านี่ แกงแซ่บพี่น้อง บางคนฝรั่งเขาจะเอาไปผัดใส่เนย ใส่กระเทียมแซ่บจ้าพี่น้องเนี่ย แซ่บคักพี่น้อง เดี๋ยวฉันถ่ายปกจักหน่อยเนาะ เนี่ยจ้าพี่น้อง แต่สี่ดอกจ้า แสดงว่ามันเกิดอีกเด้อนี่ ต้องเบิ่งดีๆก่อน ต้องเบิ่งดีๆพี่น้อง เนี่ยฉันเคยเห็นอยู่เนี่ย ฉันเคยลงมาเบิ่งสันเด้อเดี๋ยวนี้ พี่น้องเบิ่ง เพีย อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอามีดตัดขาเอาพี่น้อง เพราะว่าขาตัวนี้บ่งามปานใดจ้าพี่น้อง เฮาก็สิปิดเสื้อไว้เนาะ เพียเบิ่งพี่น้อง ดอกมันใหญ่ยักษ์อีหลีเด้ บ่ธรรมดาแหมเพีย ป๊าด ดอกเห็ดอันนี้แหม เคลียร์มึงจักหน่อยก่อนเด้อ สต็อปกล้องไว้ก่อนพี่น้องแป๊บนึง พี่น้องเบิ่งมันใหญ่ส่ำใดเพียพี่น้อง ใหญ่สุดยอดอีหลีเด้อ เบิ่งมีดฉันพี่น้องเพีย อุ้ย แสดงว่าปีนี้ก็เห็ดก็สิหลายอีกพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ฉันเอา อุ้ย แซ่บพี่น้อง เห็ดอันนี้ แกงแซ่บ ยำกรุบๆเด้อเด้อ ฉันตัดขาฝั่งนี้พี่น้อง พี่น้อง ฉันตัดขาจ้า ตัดขาก็กองไว้คือเก่าจ้าพี่น้อง แล้วก็ปิดไว้จ้า อุ้ย เลาะเบิ่งอีกกัน เห็ดเผิ้งเฮ้ยพี่น้อง มันงามเลยจ้า เนี่ยตัดขาแล้วพี่น้อง ตัดขาเรียบร้อยแล้วจ้า งามเนาะ เหลืองเออเหอ แซ่บพี่น้อง เห็ดอันนี้จ้า เดี๋ยวไปพ้อกันอีก เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเนาะ แม่ไม้อุดรสิถ่ายเบิ่งอีก ต้องมีอีกจ้านี่ มางวดก่อนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปพ้อดอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิข้ามฝั่งไปเบิ่งอันเห็ด อันนั้นเห็ดหยังบุนี่พี่น้อง พี่น้อง ว่าฉันเหยียบเห็ดเบิดแล้วบ่ครั้งนี้พี่น้อง ฉันบ่เห็นฮุ่งพี่น้อง เพีย มันกำลังออกพี่น้อง แต่ว่าฉันบ่จับเด้อ ฉันให้พี่น้องเบิ่งจ้า เนี่ยกำลังออกพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งอีก มื้ออื่นมาได้บ่เนาะพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิบ่ทันได้ใหญ่เบิ่งทรงพี่น้อง อาจจะมาเลาะเล่นกับกีฬาอีกก็ได้จ้าพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นวันอาทิตย์จ้า พี่น้องเบิ่งอันนี้ <laughs> บ้านเฮาก็เห็ดปวกอะเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ แต่ฉันบ่รู้ว่ามันกินได้บ่จ้านี่ อาจจะเป็นเห็ดพิษก็ได้จ้านี่ ออกเต็มเลยพี่น้อง เห็ดเต็มเลย ถ้าฉันอยากศึกษาเห็ดอีกชนิดหนึ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวพูนขึ้นไปแม่นพูน เห็ดชนิดหนึ่งเขาเจ้าว่าเห็ดมันหยาบพี่น้อง คล้ายๆจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันสิดอกน้อย มันอยู่กอหญ้า ฉันเข้าไปเบิ่งฝรั่งเยอรมันพี่น้อง แสดงว่าเห็ดอิหยังก็เห็ดเผิ้งหวาน ซัมเมอร์สิไต่พีชสิออกอยู่เด้พี่น้อง เด้อ อันนี้ไต่งอมๆ งอยอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิช้าทางฉันน่ะ ทางอื่นเพิ่นออกเร็วจ้ะพี่น้อง เห็นฝรั่งเยอรมันถ่ายลงยูทูบหลายท่านอยู่นะ ฝรั่งเยอรมัน เดี๋ยวสิสต็อปกล้องไว้จ้า แม่ไม้นั่นพ้ออีก สิถ่ายเบิ่งอีก สิวนๆ อยู่นำหมู่นี่แหละจ้าพี่น้อง เพียพี่น้องเห็นบ่ มันหัวก็ได้เชื้อพี่น้อง ฝนหัวก็ตกอันนั้น เป็นอาทิตย์จ้าพี่น้อง เชื้อแม่นเบิด แม่นเบิดจ้า แต่บ่รู้ว่าเชื้อเห็ดหยัง บ่ไปเหยียบจ้าพี่น้อง ออกเต็มเลยเชื้อเห็ดพี่น้องเด้อ บ่เกินอาทิตย์หน้าแดดดีจ้า บ่มีฝน เฮามาเลาะเบิ่งอีกจ้า พี่น้องเบิ่ง พี่น้องงามๆ เลยจ้า ตะเอ้ออยู่พี่น้อง ก็แสดงว่าที่ถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็เชื้อเห็ดอันนี้แหละพี่น้อง Goldröling พี่น้อง งามๆ เลยจ้า โอ้ เห็ดตะเอ้ออยู่ ถมไปอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง มางวดหน้ามันจะเกิดอีก มันกำลังเกิดพี่น้อง เห็นบ่ หม่องใดมันถืกฝนหลายมันก็เกิดพี่น้อง ฉันก็เลาะนี่ล่ะจ้า เลาะอยู่นำต้นไม้นี่ล่ะ เลาะเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้อง เบิ่ง งามบ่จ้า หมานอยู่จ้า หมานอยู่ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้า เกิดอยู่ห่างๆ กันจักหน่อยพี่น้อง เกิดอยู่ห่างๆ ทากก็กินจ้า สองตน <laughs> ขอเด้อจ้าเด้อ เจ้าที่เพิ่นจ้า สองโตเลยจ้า ทาก ทากน้อยพี่น้อง พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้า <laughs> เกิดบ่ไกลกันพี่น้อง เชื้อทั้งหมดเลยนะจ๊ะนี่ เกิดบ่ไกลกันจักดอก ทากกินว่างั้นจ้าพี่น้อง งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันอ่อนจ้า พี่น้องนี่ดอกหนึ่งจ้า ย่างขึ้นมาอีกแล้วนะพี่น้อง วนอยู่นี่ล่ะจ้า วนอยู่นี่เลย บ่ไปไสมาไสพี่น้อง เห็ด Goldröling ออกแล้วจักหน่อยเห็ดนั่นออกนะพี่น้อง อิหยังเกาะ ไอ้เห็ดผึ้งขาแดงอะจ้าพี่น้อง โรดฟูสโรลิงพี่น้อง เยอรมันจ้า มันอยู่ห่างกันพี่น้อง มันอยู่ห่างกันจ้า ฉันก็เลาะวนๆ นำหมู่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง จักหน่อยเลาะอีกจักหน่อยก็สิกลับจ้าพี่น้อง ได้แกงจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้แกง <laughs> พี่น้องย่างขึ้นมา มาพ้อเห็ดอันนี้อีกชนิดหนึ่งพี่น้อง บ่แน่ใจว่ามันแวมอิหยังเลยล่ะ แวมชแวมอิหยังล่ะพี่น้อง ภาษาเยอรมันจ้า ขออนุญาตเคลียร์เบิ่งดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีคู่เหมือนจ้า ฉันคิดว่าเห็ดอันนี้กินได้พี่น้อง ฉันคิดว่าเห็ดอันนี้ ขอเคลียร์ดอกหนึ่งพี่น้อง มันจะมีเห็ดพิษพร้อม เห็ดอันกินได้พร้อมพี่น้องเพีย เบิ่งจ้าพี่น้อง บ่แน่ใจพี่น้อง ต้องไปเรียนรู้อีก มันจะมีคล้ายๆ กันสิเลยนะพี่น้อง แต่นี่ฉันบ่รู้แน่ ฉันบ่แน่ใจพี่น้องนี่ นี่ ทากเต็มเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่รู้แน่เนาะ ทากบ่มีตับไตไส้พุงจ้ะพี่น้อง ทีละใบได้นะ บ้าน ถ้าเห็ดพิษก็พิษเลยเนาะ แม่นบ่จ้า ฉันบ่แน่ใจพี่น้องนี่จ้ะ อาทิตย์หน้าฉันสิว่าอันอิหยังก็อันนั่นสิออกเด้อนี่พี่น้อง อิหยังก็โรลิง โรลิงนะพี่น้อง ฟุตโรลิงจ้ะพี่น้อง บ่แน่ใจพี่น้องนี่ เห็ดชนิดนี้ มันมีคู่เหมือนจ้ะ ซุมหนึ่งสีเหลืองกว่านี้ เดี๋ยวหลังตรงกลมๆ นี่มันสิบ่นั่นปานใดพี่น้อง อีกซุมหนึ่งนะ แต่อันนี้ล่ะอาจจะเป็นคู่เหมือนหรือคู่บ่เหมือนก็ได้จ้ะนี่ อาจจะเป็นเห็ดพิษก็ได้ ฉันยังบ่เคยกินจ้ะ ฉันเห็นอันช่องหนึ่งเพิ่นกินอยู่ ช่องคุณอันนั่นน่ะจ้า เพิ่นอยู่เยอรมันนำกันกับฉันนี่ล่ะ ต้องไปศึกษาอีกพี่น้องจ้ะ พี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้า <laughs> ย่างวนอยู่นี่แหละจ้า มันสีเดียวกับใบไม้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เหลืองๆ จ้า บ่สังเกตดีๆ ก็บ่เห็น หอมดินมากเลยพี่น้องนี่ หอมเห็ดหรือหอมดินก็บ่จักพี่น้อง อันนี้ขอปาดเอาจ้าพี่น้อง ขอปาดเอา ถ้ากินจ้าพี่น้อง ถ้ากินจ้า ปิดไว้นำจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเด้อ หมานเห็ด Goldröling พี่น้องมื้อนี้ เห็ดเผิ้ง แสดงว่ามันสิหลายพี่น้อง เบิ่งลักษณะป่าพี่น้อง ลักษณะป่า ฉันสิย่างวนนี่เด้อจ้า กับกีฬา แล้วก็ย่างกลับ มันดอกน้อยนะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยเห็นชัดปานใดแม่นบ่จ้า หมานเห็ดอันนี้พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปหั้นจักหน่อย แล้วก็ย่างลงหั้น แล้วก็สิกลับบ้านเฮาจ้าพี่น้อง หมานจ้ามื้อนี้ หมานได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลยล่ะพี่น้อง ถ้าแกงนะ จ้า สุดยอด อันนี้ก็ดอกใหญ่จ้า ขออภัยพี่น้อง นี่ก็ดอกใหญ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ ถ้ากินพี่น้อง เห็ดฝนใหม่เนาะ แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดอันนี้ พี่น้อง ย่างมาฮอดกลางป่าแล้วจ้า พ่อเห็ดเกือกม้าพี่น้อง พู้นต้นไม้ต้นนี้ตายพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้ตายจ้า พ้อเห็ดเกือกม้า ชุ่มชื่นมากเลยพี่น้องในป่านี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเห็ดนั่นอีกเนาะพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง โรสฟูดโรลลิ่งพี่น้อง มันสิออกจ้า ให้เห็ดเผิ้งเนยนี่ออกก่อนจ้า น้อง ฉันสิย่างกลับจ้า ฉันว่าพ้อเห็ดอีกดอกสองดอกจ้าพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง ดอกนั้นใหญ่สุดเลยพี่น้อง บานแล้ว เห็ดเผิ้ง Goldröling เฮานี่ละจ้าพี่น้อง สิออกหลายอยู่เด้ เบิ่งทรงอาทิตย์หน้าพี่น้อง ป่านี่ มีแต่เชื้อเห็ดอันนี้พี่น้อง เพียเบิ่งดอกใหญ่พร้อมนะ คล้ายๆเห็ดโคนบ่จ้าพี่น้องเบิ่ง คล้ายๆเห็ดโคนเนาะ แต่แซ่บนะจ้านะ พี่น้องผู้ใดเบิ่ง ได้เบิ่งอันคลิปเนาะ ก็ได้ก็รู้จ้า แซ่บเห็ดอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวแม่หมายอุดรสิไปแกงอันให้เบิ่งเด้ออาทิตย์นี้ล่ะ ได้หลายดอกจ้ามื้อนี้ ได้หลายดอก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแม่เด้อพี่น้อง ปิดหูไว้จ้าพี่น้อง พุ้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกหนึ่งบานเพอเวอร์อยู่พุ้นพี่น้อง พี่น้อง ใหญ่คักจ้า ก็ยังว่าดอกบักใหญ่หนึ่งเมื่อกี้นี่พี่น้องเห็นบ่ แม่นเบิดเลยเชื้อมันนี่พี่น้อง สงสัยนี่ แม่นเบิดเลยเชื้อมันนี่ ทางนี้ ทางนี้แหละทางกลับบ้านที่ฉันไปมาพ้อดอกเดียวลงคลิปก่อนพู้นเนาะ พุ้นจักแม่นบ่แม่นพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ เอาเก็บดอกนี้พี่น้อง มึงก่อน เว้าหายใหญ่ห่างจะว่าเด้อจ้าพี่น้อง ถ่ายรูปแล้วพี่น้อง งามคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมานจ้า มื้อนี้หมานพี่น้อง ขออีกรูปหนึ่งเนาะ จ้าพี่น้อง ฉันตัดขาเอาเด้อ ตัดขา อุ้ย เบิ่งขามันพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ ตัวนี้บ่มีหนอนกินนะพี่น้อง ตัวนี้บ่มีหนอนกินเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเพีย นี่ดอกบาน ลักษณะดอกบานมันพี่น้องเห็นบ่ Goldröling พี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง เพีย โอเค โอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง หอมพร้อมพี่น้อง หอมคือเนยนะจ้าพี่น้อง อันนี้ Goldröling เห็ดเผิ้งเนยอีกชนิดหนึ่งก็มีจ้า ดอกสีดำพี่น้อง แต่ฉันว่าอันนี้แซ่บพี่น้อง จ้า ปิดหูไว้พี่น้อง โอ้ย แต่เชื้อเห็ดเลยพี่น้อง เชื้อเห็ดเลย ทันได้โผล่จากดิน เห็ดตายเบี้ยก็เกิดหลายนะพี่น้อง เห็ดตายเบี้ยก็เกิดหลายจ้าพี่น้อง พี่น้อง มาพ้อเห็ดอันนาแลอีกจ้า เห็ดตะไคร้เลยบ่ เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดตะไคร้งามๆ อีกจ้าดอกหนึ่ง เอาไปแกงกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแกงกันจ้า เดี๋ยว โอ้ ดอกนี้บ่งามปานใดพี่น้อง ดอกแรกกันงาม ดอกแรกที่เปิดคลิปน่ะ งามจ้า หอมพี่น้อง ดอกนี้บ่ทันถากพี่น้อง ทันถากทันหนอน แต่ว่าขางามจ้า งามเลยพี่น้อง พี่น้อง ฉันเคลียร์เบิ่งว่ามันหยัง มันหยังว่าซั่น มันเห็ดผู้อยู่อยู่แหม เพียกำลังโผล่จ้าพี่น้อง <laughs> สามดอกจ้ามื้อนี้ เห็ดนาแลนาดินงามๆ มันอ่อนเลยเนาะพี่น้อง มึงเนี่ยพุ้นน่ะ อุ้ย เห็ดรวยสวยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอานี่ออกก่อน ปิดหูไว้อีกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันเกิดขึ้นแล้วนะพี่น้อง อันนั้นแม่นบ่ เห็ดผู้อยู่อยู่หั่นก็ได้ ใบไม้พี่น้อง งามนะจ้าเนาะ งามจ้า ขาวๆ อวบๆ เลยจ้าพี่น้อง เห็ดกำลังออก ขาอ่อนๆ พี่น้อง ฉันว่าสิจบคลิปแล้วฉันสิกลับบ้าน ย่างลงมา มาพ้อเห็ดพี่น้อง นี่ล่ะจ้า โรดฟุตโรดดิ้งที่ฉันเว้าถึงเมื่อกี้นี่ มาออกก่อนกันพี่น้อง เพีย ออกก่อนกันแล้ว เพีย โอ้ย อันนี้เน่าพี่น้อง ขอโทษเด้อจ้า อันนี้เน่า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ระวังซ้ำ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เพีย อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง มันสิเกิดเป็นหมู่คณะพี่น้อง ดอกหนึ่งหักเอาเลยจ้า งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเสื้อมันแม่นเบิดเด้อจ้านี่ เบิ่งเด้อ เสียเบิ่ง เพีย เสื้อมันแม่นเบิดเลยจ้าพี่น้อง จักหน่อยแดดออกอีกพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เอ๊ะ มันมาเกิดอยู่ทางสิแม่พี่น้องเถอะ ฉันย่างลงเขามาเนี่ยพี่น้อง ย่างลงมาป่านี่ล่ะ แสดงว่าแม่นเบิดเด้อนี่พี่น้อง เอากองมานี่ก่อนพี่น้อง สิเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ เห็ดมาออกอีกพี่น้อง มึงเพียเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า น้อยๆ อ่อนๆ เลยจ้านี่ ดอกนี่ก็ได้ นี่ ฉันย้านเหยียบเสื้อมัน แม่นเบิดเลยเสื้อเห็ดพี่น้องเลย พุ้นดอกหนึ่ง ดอกมันบ่เอาพี่น้อง ดอกมันบ่เอา นี่จ้า เสียงดังเด้อพี่น้อง เขาเจ้าอันตัดหญ้าจ้า พี่น้องเห็นบ่นี่ จ้า พี่น้อง พุ้นแม่นเบิด ขึ้นไปพุ้นพี่น้อง ฉันเห็นอยู่ แต่ว่าสิเฒ่าหรือบ่เฒ่า ถ้าเบิ่งกันจ้าพี่น้อง อุ้ย ฉันเข้าไปเบิ่งข้างในหม่องที่มันเคยออก มันบ่เห็นพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ คลิปนี้ยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ งามจ้ะ ดอกนี่ก็ได้ ได้แกงพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปต้มไว้แกงมื้ออื่นจ้ะ อันนี้เฒ่าบ่พี่น้อง ขอโทษนะจ้ะ เบิ่งดีๆ โอ้ เพียพี่น้องเป็นหมู่คณะเลย พี่ลาโมเมนต์ เพียพี่น้องเด้อเด้อ มีดอยู่ในกระเป๋าพี่น้อง บ่ได้ตัดเอาเลยเนาะ เพีย แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง เพีย อ๋อ เพียพี่น้องเบิ่ง <laughs> มาออกอยู่หยังนี่ อีแม่อีพ่อแม่ข่อยเอ้ย เพีย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งน้อยขาแดงออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้า ลงพี่น้องเบิ่งเพีย พี่น้องเห็นบ่เนาะ จ้า พี่น้อง มันสิเกิดเป็นหมู่ซี้ล่ะจ้า เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อนเด้อ เบิ่งใกล้ๆ ฉันบ่ค่อยเห็นฮุ่งจ้า พอดีได้ตื่มกันกับเห็ดอันเผิ้งเนยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าจ้าพี่น้องซุมนี้ พี่ซุมหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าหนีป๋าข่อยหั่นนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ บ่เอาจ้า เพียพี่น้องเบิ่งเสื้อมันแม่นเบิดจ้า เพียพี่น้องเบิ่ง เพีย เสื้อมันแม่นเบิดเลยจ้านี่ นี่ดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง ดอกนี้นี่ ดอกนี้น้อยๆ เอาแต่ตะเอาะอยู่จ้าพี่น้อง ได้ตื่มกันกับเห็ดอันนั้นเนาะ โอ้ ดอกนี้ก็บ่ได้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ได้บ่บัดนี้แหม บ่ได้พี่น้อง บ่ได้จ้า บ่ได้ นั่นก็บ่ได้ เฒ่าพี่น้อง เฒ่าแล้วนะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย เอามาจอบอีกก่อนพี่น้อง เขาเจ้าไถอันป่าหญ้าตั๊กแตนแม่หมายอุดรพี่น้อง ที่ว่าคลิปก่อนพู้นฉันมาเก็บอันหญ้าตั๊กแตนนั่นละจ้า เขาเจ้าไถแล้วบ่ได้กินหมากมันดอกพี่น้อง ตอบวิดีโอไว้จักหน่อยก่อนเนาะ เพียพี่น้องงามๆจ้า มีแต่เสื้อเห็ดพร้อมพี่น้อง เพียกำลังออกจ้า ฉันสิเลาะขึ้นไปเทิงอันอีกจักหน่อย อู้ พี่น้องบ่ได้ ขอโทษเด้อจ้า ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อที่ดึงออกมา ขอโทษขออภัยพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่งพี่น้องข้างในพุ้น อันนี้ก็เฒ่าพี่น้อง เห็ดอันนี้เกิดมาเฒ่าเลยเด้อจ้านี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเสื้อมันพี่น้อง โอ้ย ไปเบิ่งหม่องหั้นบ่เห็นพี่น้อง บ่เห็น ย่างออกมาอีกทางหนึ่ง โอ้ เพียพี่น้องเบิ่ง อันนี้งามอยู่จ้า ขาก็งามๆพร้อม แกงแซ่บจ้าเห็ดอันนี้ เบิ่งดีๆก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เน่าถิ่มจ้าพี่น้อง กีฬานี้เสี้ยนหมาน้อยดึงกล้องพี่น้อง ขอโทษเด้อ เพียพี่น้อง มีแต่เสื้อเห็ดอันนี้เลย เพีย เชื้อเห็ดเดี๋ยวมันสิออกอีกรอบนึงจ้าพี่น้อง ซุมเต่า ซุมเป็นสปอร์แล้วก็มี คลิปมื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์จ้าพี่น้อง วันเสาร์ที่ 10:20 จ้าพี่น้อง